สวัสดีค่ะ ยีนค่ะ
สวัสดีครับ เป้ครับ สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าวันนี้เป้กับยีนมาทำอะไรกัน
เป้ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงค่ายคณะกรรมการนักเรียน ที่จะจัดให้น้องม สี่ ไงล่ะ
เฮ้ยจริงด้วยยีน
จริงเหรอแม่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะ
ไม่บอกหรอก ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาเจอกันเอง วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เนี่ยโรงเรียนสตรีศรีน่าน
อย่าโดดนะ มาเหอะค่ายเนี้ย โหด มัน ฮาแถมยังได้ความรู้อีก แถมจบค่ายออกไปนะ จะเป็นเพชรเม็ดงามแน่ สีน่าน
สีน่าน The Next Gen เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
The Next Gen ให้ปังกว่าเดิม
มาเหอะอยากเจอ
อยากเจอเหมือนกันค่ะ